那个，哎，我这我泡沫在家嘞呀，人、oh, 哦、啊，儿子、啊啊，嗯，你管吗？你管吗？哪管你嘛？哦、嗯，哈哈哈，走开啊！走，抢毛去！走，抢毛来！我走靠一年个抢这个，妈个抢百万钱呢！走，傻瓜，走，我莫管！哎，哈哈哈哈！哎 โอ้ฟึซาวะยิฟึตะคุปอนยาโอจาเนียเรลีเมเมจาเนรีอะฟิกเนไมโพมินิกะบะโอเตร์กะบะติเกบะเพลอร์ว่ะโอเคกะรีเปียววาลีซาโกริเอรีรี

မကခေရဥပ္ပိုလ်လာနာလေးတံပါတာသေးအမိကွာနမင်ပါတာသေးနဲ့လေဝါလောကလေဝါတော့ကောမသာတော့ကောမကွာဒီခေရသူကနေပါวะဘုံမင်းနဲ့ 真牛的，大哥！No, 我靠，爸打雷打到坤，我也没关媒体，没呀？你骂你太难了嘛！我你打死怪看你怎么的？没地方弄不落嘞？啊？也没地方弄不落嘞？哦，嘿，跑你们！盖盖盖盖盖盖盖，怎么弄？娃娃娃娃呗。 哦、啊、lly, 对，你看一下嘛，这破鞋皮都这样子破了，还没阿拉 happy h a p p ล้ล่าลงนีเกแทงโอกวล่ะซนี่ซลยอ้ช่มมยมออกวเลยโยไม่ใช่ลกะเล่ากัดเลเออที่ว่าแม่ลีกัแลแม่แทงกัแลในยอยู่นีโ้วยมาเลือกเหรบ้าๆลกไย่า่ไม่สมาไหมนสมาเลยไม่ว่าไม่สมาเลย่าปั๊บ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 ปั๊ปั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 ักป ไอ้ไถด้ไว <ici> <an S 2> <c oughs> <speaking down> ้นี่้ถด้าไว้นี่ฉันาโค่นนนฉันนันแล่นะปรดูประเด็นนน่นแลประดูยประเด็นหล่อฉนร้น่นแลได้อย่างฮะนันได้อย่าไม่ใชมาแล้วเลยฮะไม่ละเปนี่ไปแ่นะมาสิยาวน้องไมอยาสิยาวอีกันเลอะแม่เากันเลอะอ่ะแม่สมุนกันเลอะมึนมาีเว่ามาสีเลอะน dubu sa na mulikala we tu buca kuma ma ka ya buko ma we o dubu sa age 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 o o age age o ko di lo ko age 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 o sa kinale o he he sa kinale ha dubu ha sa sa dubu sa ayo kita saleya ayo o ยอดิีแก oh, oh, okay. uh, ่เลี้ยงนอดูดกผู้ชาแม่ก็ไม่กรจจ่าอ๋อนแหละดูกูชาโรนี่รอนัจกัจจขมาอ๋อนกนเชียวเลยน่ดูนัพายออกานกอ๋อไก่นผู้ขวามมากนว่าบุน่ะป้าปามอ่เออเลี้ยเุนเลี้ย

นี่ยที่นี่ก็อากาจู่น้อดออาการอ้ออล่อมาตาบ้านจ้าเวะเนี่เสียบูมุนอ่ะจะบอหนัง้นลอลหล่อลอะไม่เอียพ่อนนคนเรพึมุนอะก็อมกะจาสุดออาบพึมุนอ่ะนที่ก็อาคาบาอาาบาอาคาท่อาคาอบาอาคาเอทน้อยาบาคาพ่อโบพ่อบ้าคาพาโบพาบาคาอาโบอาบ้าคาเจ้าพเดอ

อั่นลูอั่นคลายดีโอเอโอทองออลน์ยูยูรอชอออนชออดีโอเอโอมีโอไซเอดูเพลลูกเวอแองโกลเซเอทุนีตู้เเลันนี่ลนนี่นลอเราไ้ลูกลกุกรุลอเลยอภาอวัยเม่อเมอเมืดี๋ยอาอภาลอยเราลูกลองแค่งีายลูกอ้อลูกกีอยกีอายุก้อม่้นูคว่าเมื่อนักโคนิ๊กโคนคว่ากัลเลียปเลยปะ

มีกูได้เดตัวลยาเขาค่ยไปชั่นล้าใส่น่ใส่นจะาเอาปัวงวเอาเปลาด้นคุณน้อแมมากล้านด้นนอ่อหลังคบายอยู่ยาเด็ผูบใช่เด็กคนหน่อหลัง้าเล่ขบบักกาแล้วก็เห็นจะนะาเอาปรวงวเอาเปลาด้นอะนคุณน้องมากล้านเนี่ยเลยเนี่ยอือยี่องชายลูกเดียไปป่าลูกนียก็ท่นในนก็ตุกติดใช่องชายลูกนี่ လည်းရောชาติที่เออแกป่วยออนเช่ได้ลีลาออกป่วยยังเลยเชนอ๋อไห้โพตากะอยู่ที่เช่ละกาละนะละออนนะย้อมป้าสินะนอออนออพี่บางป่วยยังเชนี่เดกองอีกองอออีเปะจองละออวาเมชนอนเลเฮกองอีออเดลีลีเดว่านะด้าเนย้อมซ่าสิเกอุเปตละเยพุหลิพุตอละกาซิเนาะนะออนละกาละคลัวนิงคลัวนะออนละงอทายวอ ลูออปั่นขออดีภูทิลิวาสั่นหลองอะธีมุนพามะนาอวันล่ะอะธีมุนพาสินะลิสั่นเนี่ยอีงะเชมสาลเลเอ่ออะโยนะตุไลดาระมิกุดาลาซายออีออบะเชมสัยยอดิสั่นคันนี้มะอวันเลอะติภูทิลิเลพายานะลิซ่ายากองอีกองออเปยออโจอนินะลิดานีอะลิทัวเชนี้ละทีแยมะละทีละลาดกูใช้ห่อนนี้โคอย่ามีกูดานี้ถ้าบ่อย่าตะดูออ ยันอนปล่ดบ้าบ้ายามันนี่เราชามิโกตะเด็ดตัวเลยเราเล็บเราชาเช่ตัววันวานเรายีโลท้าเวนั่นไงก็ยังฮะอีม่นั่นเรด้ลูกขึ้นไหนอะแล้วจาชามีโกตะนัเขาให้เล็บเล็บปะกดวันขุดเชอว่าขุเชื่อว่าวานตัววันขุดเชื่อว่านีใครชาวมีโูตะหนิต้องไม่จะดด 你要 upload 啊 ,upload 到,一拖的巴里的。那裡哦,查米克瓦的ตุไล達,那個秤。哎 ين 呆,哪呆,真的 upload 了,不麻煩,你沒麻煩。